ใส่กลมๆ เอา เข้าสามตัวนี่ กันมาอย่า
โอ้
อยู่อย่างรับเข้าอย่า
ขอโชคขอลาภแล้วปู่
โศกขอลาภที
ครับงวดประจำวันที่16 กุมภาพันธ์ 2567นี่ล่ะปู่
โอ
เลขให้ญ่ เลขรัฐบาลไทยปู่
ก็มีแต่ได้เงินได้ทองเนาะ
ครับ
ได้รางวัลที่หนึ่งก็ดี
อยากได้รางวัลที่หนึ่งพุ่นล่ะปู่
สามตัวกันเนาะ
ครับ แล้วแต่ปู่สิให้เด้อปู่
สามตัวจะเกิดจะเฝ้าลงหก
ครับ แล้วแต่ปู่โปรดภายลูกหลานดอกปู่
ซอยสั่งนั่นแม่เด้อ
ครับ
ครับปู่
ซอยสั่งวัดแต่ว่าซอยเด้อ
ครับ
ซอยที่คนกรีดน้ำหนักปู
ผู้ใดก็มาก็ว่าจะได้เงินได้ทอง
ครับ
สิให้อยู่ดอก
ครับปู่
สิให้ สามตัวเลยเนาะ
ครับปู่
สองตัวกันเนาะ
ครับ
ครับปู่
ซอยดีเด้อ
ครับครับปู่
40ตัว
สาธุปู่ เลขสามตัวเป็นไงปู่
สามตัวระบาดเนาะ
ครับ
สามตัวระบาดเด้อสามตัวเด้อฟังคักๆเด้อ
ครับปู่
ฟัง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 
ครับครับ
0 6 3
เอาสามคือคอยแต่ปู
เฮ้
063ติปู่
เฮ้
คือสิตัวเก่าปู
โอ้ยยากหัวไป
ตัวมันออกงวดเมื่อกี้ได้ปู063แม่ปู เอาตัวงวดวันที่16นี่แม่ปู16กุมภาเฮานี่แม่
ดีละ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  พอดีละ
ตัวนี้บ่ปู
เออ
063
เนาะ
ครับปู่
แล้วเนาะ
ครับแล้วแต่ปู่ให้มาจั่งใดลูกหลานก็สิซื้อจั่งซั้นล่ะปู่
ครับพี่น้องซี่ครับผม ปู่เพิ่นก็ไปแล้วนะครับ ปู่กุดแห่นะครับ ซึ่งเพิ่นก็ ให้มาร่วมทำบุญ นะทำบุญ
แม่นพี่น้อง FC ก็
คือมาร่วมสร้างวัดกัน
คันโชคหมานเด้อสัญญากับปู่เพิ่นแล้วนะครับว่าสิ
ปู่เพิ่นก็ให้มา
ครับ
40เลข3ตัวก็063
เอาเพิ่นให้มาตรงใดเราก็ ไปซื้อจั่งซั้นล่ะ
ครับไปซื้อไว้ซั่นบ่ถ้าเพิ่นบ่ถ้ามันแม่นเรียกมาตัวเก่า
แม่น ครับ แม่น
มันก็บ่แน่นอนนี่เนาะ
ครับ
ครับพี่น้อง FC ครับ เอ้าผู้กุดแฮเฮาให้ นะครับ063เลขตัวเก่านะครับ ตัวนี้ล่ะว่าซั่นปู่ว่านะครับ บ่มีตัวอื่นมีตัวนี้063แต่ว่า40นี่ นะครับกะ สวยงามนะครับเลขสวยงาม นะครับ อ่ะค่อยเบิ่งกัน นะครับค่อยติดตามกัน เพิ่นมาหาจังไดพ่อ เพิ่นมาลักษณะใด
เราก็มา เราถามเฮาแล้วว่าหยัง เขาก็ว่ามาขอ โชคขอลาภ
ครับ
เพิ่นก็ ก็ได้ เล่าใจดีดี
โอ้ใจดีติพ่อ
อ๋อใจดีติปู่ติ
ปู่กุดแฮเฮานี่ใจดีอยู่ดอก
เราถามเขา เราถาม ดีดี
แต่เฮาต้องมีสัจจะกับเพิ่น
แม่นต้องมีสัจจะครับ
มันมีสัจจะนี่ขึ้นกับความ โชคดีก็เกิดขึ้น
ครับเพราะว่าอยู่ศาลเก่าแก่ของกุดแห่เลยหม้องนี้นะครับ
กุดแฮ นี่กุดแฮ
ปู่เพิ่นมาเข้า
ครับผม
ร่างทรง
ศาลของกุดแฮดั้งเดิม
ครับเพิ่นบอกตัวเก่าเลขมาตัวเก่า
แต่ ครับ
063แต่ว่าพี่น้องเราก็เอาไปแผง หรือเวียนกัน
ครับ
ก็มี03 30 60 06
ครับ
63 36หรือ 96 93 39
ครับ ขึ้น ครับกลับหัวนำ
ครับ ส่วนเลขล่างเพิ่นให้คักให้แหน่เด้อพี่น้อง FC
เลขล่างนี่ให้คักให้แน่ดี
เลขล่าง ครับ40
40โคโลเลย
40
อ่ะครับพี่น้อง FC ครับ อ่ะ
ครับพี่น้อง FC นะครับงวดประจำวันที่16นะครับกุมภาพันธ์ 2567 รัฐบาลไทยเด้อพี่น้อง FC เซียนนาดีพาพ่อจ้ำเพิ่นมานั่งเอานะครับอยู่วัดกุดแห่นะครับ พี่น้อง FC ให้คำมั่นสัญญานะพี่น้อง FC เป็นเลขสัญญาใจนำนะครับ เพิ่นว่าปู่เพิ่นว่าเนาะครับเนาะ เพิ่นซื้อกับ พ่อจ้ำเนาะครับเนาะเพิ่นใจดีใจงามครับปู่อยู่นี่นะครับ ศาลปู่กุดแห่ โคนาคราช โคนายังโคนาคราชนะครับพี่น้อง FC ครับปู่เพิ่นให้มาตัวนี้เนาะเพิ่นก็ เซียนนาดีก็จนขนลุกนะครับ เพราะว่า บ่จักคำสิอยู่สิถามเพิ่นจังไดเนาะปู่เพิ่นก็รู้อยู่ดอกว่าเฮาเพิ่งจะมา ขอโชคขอลาภจากปู่แต่ว่าปู่เพิ่นบอกว่า ถ้าโชคถ้าหมานก็ให้มาเฮ็ดนำวัดนำวามา เฮ็ดซอยเฮ็ดซอยสร้างอยู่ในวัดกุดแห่นะครับพี่น้อง FC ครับแม่นเซียนนาดีโชคมันนะครับก็สิได้มาเฮ็ดมาสร้างซอยเพิ่นเด้อพี่น้อง FC เพราะว่ามันเป็นเลขสัญญาใจนะครับ ความซื่อความสัตย์ของเฮาครับพี่น้อง FC ถ้าเฮาซื่อสัตย์ต่อ วาจานะครับ ที่เฮาบอกไว้นะครับเฮาก็ต้องปฏิบัติตามให้ได้นะครับ ขอให้โชคให้มันก็เนาะพี่น้อง FC ครับ มา ใจตรงกันนะครับ เพราะว่าเลขล็อกเซียนนาดีครับ ตัวนี้เบิดทุกคู่นะครับ เทิง3003นะครับ63ก็มีนะครับของเซียนนาดีแล้วก็06ก็มี4004ก็มีนะครับพี่น้อง FC ครับสำหรับคลิปนี้นะครับเซียนนาดีก็ไว้แต่เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขๆมันมาน้ำกันเด้อหาหยิบจับลอตเตอรี่ครับ สวัสดีครับ